โลหะนะครับที่ใช้ในงานทำความเย็นหรือว่างานแอร์เนี่ยนะครับ เช่น เหล็กนะครับ เช่นทองแดงนะครับอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะครับ ก็จะออกซิไดซ์คือเหมือนเป็นสนิมมาทำปฏิปฏิทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วก็เกิดสนิมเนี่ยนะครับ หรือว่ามีแบบมีรอยด่างอะไรพวกนี้นะในอากาศเนี่ยนะครับ นั้น emissivity เนี่ยนะครับค่า emissivity ของพวก ท่อต่างๆโลหะต่างๆที่อยู่ในระบบทำความเย็นและปรับอากาศเนี่ย มันก็จะมีค่าสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนใกล้เคียงกับค่า ศูนย์จุดห้า เห็นไหม แต่จากเดิมที่เป็นโลหะมันวาวเนี่ยค่าต่ำๆอย่างเงี้ย พอใช้งานไปมีสนิมขึ้นหรือว่ามีรอยเปื้อนรอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาในย่านนี้นะครับขึ้นมาในย่านนี้เนาะ อ่าย่อหน้าถัดไปเลยแล้วกันนะครับ พื้นผิวนะครับที่ ดูดซับ ความร้อนนะที่แผ่รังสีมาเนี่ย factor นี้นะครับ จะเรียกว่า absorptivity นะเมื่อกี้คลิปคลิปก่อนหน้านี้พูดไปแล้วนะครับ ครับ เขาบอกว่า ค่า เดี๋ยวนะ absorptivity งั้นผมตัดคลิปตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเราเริ่มอ่านย่อหน้านี้ใหม่ในในคลิปถัดไปนะครับถือว่าเมื่อกี้ปิดเรื่อง emissivity ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่เป็นเรื่อง absorptivity ดีกว่านะครับ